สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอมเมนต์ออนไลน์กันอีกครั้ง ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาฟังความคิดเห็นของชาวอินเดียกันนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอินเดียไป สี่ต่อหนึ่ง เกม ในศึกสุธีรมานคัพที่จัดขึ้นในประเทศฟินแลนด์นะครับ โดยในคู่ที่หนึ่งทีมชาติไทยก็เปิดเกมพ่ายให้กับอินเดียไปสองเกมรวดในประเภทชายคู่นะครับ โดยสุภัคและก็กิตินุพงศ์ มาในคู่ที่สองนะครับ พรปวีณ์ก็สามารถเอาชนะบันสดไปได้สองเกมรวด ในเกมที่สาม กุลวุฒิก็สามารถเอาชนะคาดาบี้สีคานไปได้สองเกมรวดเช่นกัน ในคู่ที่สี่ของทีมชาติไทยเป็นประเภทหญิงคู่นะครับ เป็นรวินดาและจงกลพรรณก็สามารถเอาชนะคู่ของอินเดียไปสองเกมรวดเช่นกัน และคู่สุดท้ายของทีมชาติไทยก็เป็นบาสกับปอป้อนะครับ เอาชนะอินเดียไปสองเกมรวดเช่นกัน เรามาฟังความคิดเห็นกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับฟังกันได้เลย ความคิดเห็นที่หนึ่ง ทำไมถึงเอามือเดี่ยวมาเล่นในคู่ผสม นี่มันเป็นความคิดแบบไหนกันเนี่ย และก็มีคนมาตอบว่า สิ้นหวังกับการเล่นแบบนี้จริงๆ ความคิดเห็นที่สอง ได้โปรดเปลี่ยนหญิงคู่ในเกมหน้าเถอะ ความคิดเห็นที่สาม ให้โอกาสคู่สำรองในการแสดงผลงานในเกมหน้าดีกว่านะ ความคิดเห็นที่สี่ เปิดเกมได้เป็นอย่างดีเลย แต่แพ้ในช่วงท้ายเกม มันเกิดอะไรขึ้น ความคิดเห็นที่ห้า ฉันเศร้าใจ ความคิดเห็นที่หก สีคานตามสปีดผู้เล่นไทยไม่ทันเลย แม้ว่าเขาจะกลับมาดูดีในเกมที่สอง แต่ก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย โดยเฉพาะแต้มสุดท้ายนั้นโชคร้ายจริงๆ ความคิดเห็นที่เจ็ด กุลวุฒิเล่นได้อย่างน่าทึ่งมากในเกมแรก ยี่สิบห้าต่อเก้า เด็กคนนี้น่าสนใจมาก ฉันจะติดตามเขาต่อไป ความคิดเห็นที่แปด สีคานแพ้เพราะกรรมการหลับ ความคิดเห็นที่เก้า มันเป็นการเล่นที่แย่มากโดยสีคาน และความคิดเห็นที่สิบ ฉันผิดหวังกับสีคานเป็นอย่างมาก นี่คุณเล่นมากว่าห้าปีแล้วนะ ความคิดเห็นที่สิบเอ็ด ในเกมที่สองแต้มสุดท้ายควรเป็นของสีคาน โชคร้ายจริงๆ กรรมการไม่ให้แต้มแก่เขา ความคิดเห็นที่สิบสอง น่าเบื่อไปหมดทุกเกม ยกเว้นชายคู่ ความคิดเห็นที่ สิบสาม อินเดียไม่พัฒนาขึ้นเลย ความคิดเห็นที่ สิบสี่ หยุดฝากความหวังไว้กับผู้เล่นมากประสบการณ์ได้แล้ว เราควรส่งเสริมดาวรุ่งของเราเพื่อยกระดับของการเล่น ความคิดเห็นที่ สิบห้า มันโอเคแล้วที่สินธุได้เปิดโอกาสให้กับรุ่นน้องได้แสดงศักยภาพบ้าง มาวิกาเล่นได้ดีเลยทีเดียว ความคิดเห็นที่ สิบหก ในอนาคตเราจะมีดาวดวงใหม่สำหรับวงการแบดมินตันของอินเดีย ไม่ต้องกังวลไป ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด คุณมีความเห็นอย่างไรกับการเล่นของศรีคาน และก็มีคนมาตอบว่า พ่ายแพ้ทุกอย่างแม้แต่การคัดเลือกโอลิมปิก ความคิดเห็นที่ สิบแปด หญิงเดี่ยวของไทยอยู่อันดับ สิบ ของโลก ส่วนของอินเดีย หนึ่งร้อยสิบ ของโลก และความคิดเห็นสุดท้าย ความคิดเห็นที่ สิบเก้า ไม่มีอะไรน่าสนใจในเกมนี้ มันจะดีกว่านี้ถ้าสินธุได้เจอกับอินทนนท์ในประเภทหญิงเดี่ยว และนี่ก็คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์กันหลังจากที่ไทยเอาชนะอินเดียไปในศึกสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคอมเมนต์ทั้งหมดได้แปลมาจากเพจสมาคมแบดมินตันของอินเดียนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคอมเมนต์ออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ